ครับสวัสดีเด้อครับผมอ่าพี่น้องอ่าเพื่อน เฮ็ดกรอบพระ ทุกคนเนาะครับเนาะอืมช่างทุกผู้ทุกคนเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้งานใหญ่มาเนาะครับเนาะได้งานใหญ่มาก็สิเอามาเอามาโชว์ให้เบิ่งอืม ได้งานใหญ่มาอีกแล้วนี่อืมครับผมกะใหญ่กะนี่แหละครับ ซ้ำ เกือบซ้ำฝ่ามือผมเนาะครับเนาะกะถือว่าใหญ่สมควรเนาะครับเนาะอืมใหญ่สมควรอยู่กะ พอเฮ็ดอยู่ ที่แรกผมว่ามันสิเฮ็ดบ่ได้แม่ผมก็มาคุ้มปาดบล็อกปาดหยัง บล็อกก็เอาบล็อกอันนี่เนาะครับเนาะเอาบล็อกใส่ใส่ไม้อัดเอาเนาะครับเนาะมันจังบ่อัน จังบ่อ่อนครับผมใส่ไม้อัดนี่มันสิแข็งดีก็ งานออกมางามอยู่ครับผมก็พอใส่ได้พอเบิ่ง เนาะครับเนาะใส่บล็อกบล็อกบล็อกไม้อัดเนาะครับเนาะอืม เดี๋ยว เดี๋ยวจังใดก็ จัง จังมาเบิ่งตอนที่ผมเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะเออจังมาเบิ่งตอนที่ผมเฮ็ดแล้วแล้ว องค์นี้เพิ่นสิออกมารูปร่างจังใดงามบ่ครับอืมเดี๋ยวก็ สิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงตอนเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะอืมเฮ็ดแบบแบบแบบบ้านๆเนาะเฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดแบบธรรมดาบ้านๆเฮานี่แหละครับผมก็พอเบิ่งอยู่ เอาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็ท่านก็ผมก็ขอ เวลาเฮ็ดก่อนเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเฮ็ดแล้วผมก็สิ สิมาให้เบิ่งอีกอีกอีกเทื่อนึงคลิปคลิปต่อไปเนาะครับเนาะอืมให้เฮ็ดแล้วก่อนครับ กษัตริย์ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับเอาเอาสวัสดีครับเด้อครับครับผม